สวัสดีครับ ผมบีเอกจากเพจคิดแบบบีมี happy Life นะครับทุกคนสบายดีไหมครับ เรามาพบกันในคลิปที่2นะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ มากๆอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็จะเป็น Power of Now ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต พวกเรารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วในชีวิตเราเนี่ยมีช่วงเวลาแค่3ช่วงเวลาแค่นั้นเองนะ เรามีช่วงเวลาของอดีต ช่วงเวลาของปัจจุบัน แล้วก็ช่วงเวลาของอนาคต ช่วงเวลาของอดีตเป็นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงมันได้ครับ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ สิ่งที่เราจะ ได้ประโยชน์จากอดีตอย่างเดียวก็คือเรียนรู้ แล้วก็ ให้มันเป็นบทเรียน นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคนมากกว่า 90% เฝ้าคิดถึงแต่เรื่องอดีต เฝ้าคิดถึงแต่เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องแย่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ดีนะครับ คิดแล้วก็ตอกย้ำตัวเอง คิดแล้วก็ทำให้ตัวเองเศร้ามากขึ้น คิดแล้วก็ทำให้ตัวเองหดหู่ นะครับ ทั้งที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา คือ ช่วงเวลาณ ปัจจุบัน now นะครับ แต่ถ้าเราเอาเวลาณปัจจุบันไปเสียให้กับเรื่องที่ผ่านมาแล้วในอดีต เราจะมีเวลาตรงไหน ที่จะ มาใช้กับปัจจุบันได้ ไม่มีทางใช่ไหมครับ มีคนหลายคนอาจารย์หลายท่านพูดถึง คำว่า ชีวิต จะเป็นแบบไหนอยู่ที่เราคิด เราคิดแบบไหนชีวิตเราจะเป็นแบบนั้น เราสามารถสร้างช่วงเวลาที่ดี ในอนาคตได้ด้วยการคิด คิดตอนไหนครับ คิดปัจจุบัน สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้า ปีหน้า 3 ปีข้างหน้า คุณสามารถ กำหนดได้ คุณสามารถสร้างมันขึ้นด้วยตัวคุณเองได้ นะครับ ถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้อยากเป็นอยากมีตั้งแต่ตอนนี้ ตั้งแต่ปัจจุบัน นะครับ เวลาที่คุณเอา เวลาที่มีอยู่ณตอนนี้คิดถึงเรื่อง อนาคต คุณจะไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอดีตเลย จริงไหมครับ เราไม่สามารถคิด เรื่องสองเรื่องในเวลาเดียวกันได้ ฉะนั้นถ้าคุณอยากให้อนาคต ซึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งเวลาในชีวิตเรา ดี เริ่มจากตอนนี้ครับ หลายคนบอกว่าฉันทำนู่นทำนี่ทำมันเยอะแยะละเพื่อจะให้ชีวิตฉันดีขึ้นทำไมไม่เห็นมันดีขึ้นมาสักทีหนึ่ง นะครับ ผมแนะนำแบบนี้ครับ ลองหาอะไรที่เราไม่เคยทำ คุณยังไม่เคยทำ คุณยังไม่เคยลอง คุณยังไม่เคยใช้ ลองครับ ลองตั้งแต่วันนี้ มันอาจจะส่งผลดีกับอนาคตของคุณก็ได้ นะครับ และย้ำอีกทีครับว่า อดีต ไม่ได้ช่วยอะไร ชีวิตของเราจะดีจะแย่ จะสุขจะทุกข์ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดณตอนนี้ นะครับ ถ้าคุณอยากมีความสุข พรุ่งนี้คิดวันนี้เลยครับ คุณอยากเป็นอยากได้อยากมีอะไร ในอนาคตคิดตอนนี้เลยครับ อย่าให้อดีตมาหลอกหลอน คุณกลับไปทำอะไรมันไม่ได้ นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีประโยชน์ อย่าเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวคิดถึงอดีต เก็บเวลานาทีนั้น เพื่อคิดถึงอนาคต ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะคิดยังไง ให้ชีวิตดีมีความสุข ไม่ยากครับ ติดตามเพจคิดแบบบีมี happy Life นะครับ รับรองได้ว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ ข้อความดีๆ สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้คุณคิดถึงเรื่องดีๆ คิดถึงแต่ความสุข นะครับวันนี้ก็ ขอ ก่อนที่จะ จบคลิปนะครับ มี สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าผมโชคดีมากๆที่ผมมีกัลยาณมิตร นะครับ หลายคนที่ให้ข้อมูลให้ความเห็นให้คำแนะนำในการทำคลิปนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมมาก แล้วผมก็คิดว่า ถ้าผมไม่ได้คำแนะนำมันก็คงจะทำให้ดีได้ยากนะครับ คนแรกเลยที่ยุผมมาตลอดว่าทำเถอะพี่ทำเถอะพี่ทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นทั้งคนยุเป็นทั้งต้นแบบนะครับ แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่ดีนะครับ ขอบคุณแว่น AIA นะครับ สำหรับคำแนะนำแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมขอเรียกว่า ครู DJA นะครับ DJA